สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของบ้านทุกคนค่ะ มาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ มาเจอกันค่ะ เหรียญ เหรียญหมุนเวียนหรือสตางค์ทอนนะคะ เหรียญสิบบาท โอ้โหล้วนๆเลยมาแบบ เป็นพันเหรียญนะคะ ทุกคนดูนะ มาเป็นพันจริงๆค่ะ ถุงนี้น่าจะถึงสองร้อยปีสี่ศูนย์ คือปีสี่ศูนย์ปกติมันไม่ได้รับนะคะ อันนี้ปีสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ปกติไม่ได้รับแต่ <coughs> ท่านนี้เขาเลิกสะสม <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นร้อยเหรียญ สามสี่ร้อยเหรียญ <coughs> สี่ศูนย์ร้อยเหรียญ อ่ะ สามสี่ร้อยเหรียญค่ะ คือของที่เขาเลิกสะสมแล้วเขาส่งมาขายป้านาถค่ะ แล้วป้านาถก็รับไปหมดเลยนะคะ มีบวกให้ทั้งนั้นแหละค่ะ บวกให้หมดแต่บวกมากบวกน้อยแล้วแต่เลย อันนี้โหเขาใส่กันชื้นมาด้วยเห็นไหมคะ เขาเก็บไว้ดีอะค่ะ เนี่ยคนเขารักเหรียญจริงๆเนาะเขามีความใส่ใจเห็นไหมคะ รายละเอียด ใส่กันชื้นให้ด้วย เขาเขาเก็บของเขาเนาะ อันนี้ปีอะไรอะเหรียญสวยอยู่นะเนี่ย อ๋อสี่สามเนี่ย อันนี้สองห้าสี่สามสวยสวยสวยจริงๆนะเนี่ยสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะสองสิบบาทพศสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เดี๋ยวจะมาแจ้งว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่ อันนี้สองห้าอะไรเนาะสิบห้าเหรียญเขาเขียนมาสองห้าสี่สี่สองห้าสี่สี่สิบห้าเหรียญอันนี้ก็ปีสองห้าสี่ศูนย์อ๋ออันเดียวกันสองห้าสี่ศูนย์อันนี้แปดเหรียญสองห้าสี่สี่เนี่ยค่ะ ปกติสี่ศูนย์กับสี่สี่เป็นนั้นไม่ได้รับเนาะแต่คือเขาเทหมดอะค่ะ เรารับไปหมด เราจะบอกว่ารับเฉพาะอันนี้และอันนั้นไม่รับก็ไม่ได้สี่สองสามสิบสี่เหรียญสองห้าสี่สองสามสิบสี่เหรียญเราจะบอกว่าอันนี้ฉันรับนะ อันนั้นฉันไม่รับนะสี่สี่สองห้าสี่สี่ห้าสิบเหรียญก็ก็ก็ไม่ได้เนาะในเมื่อเราจะรับเขาเขาแบบคือเขาไม่เก็บแล้วอ่ะเขาเทมาหมด เราก็ต้องเอาไว้หมด อันนี้ก็สองห้าสี่สี่โอ้โหสองห้าสี่สี่อ๋อป้านาถนึกออกแล้วว่าทำไมถึงสี่สี่กับสี่ศูนย์ทำไมเขามีเยอะหลายร้อยเหรียญเพราะว่าเหรียญอื่นๆนะคะเขาส่งมาขายป้านาถแล้ว เพราะที่ป้านาถรับใช่ไหมคะ เหรียญสี่หนึ่งเนี่ยสี่สองเนี่ยรับยี่สิบบาทสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ป้านาถรับซื้อเขาก็ส่งมาขายค่ะ แล้วแล้วเขาเก็บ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 ไว้เยอะจน จนเขาเลิกเก็บแล้วต้องการใช้เงินเขา เขาก็บอกว่า เทให้ป้านาถหมดเลยป้านาถจะให้เท่าไหร่ก็ได้โอ้โหเขาพูดอย่างนี้เนาะจะให้เท่าไหร่ก็ได้เราจะให้เขาถูกได้ยังไงใช่ไหมคะเราก็ต้องให้แบบเต็มที่อ่ะ ค่ะสองห้าสี่สอง ปกติรับอยู่ยี่สิบบาท ต่อเหรียญนะคะสองห้าสี่สอง สองห้าสี่สองจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะคะหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญผลิตไม่เยอะนะคะถือว่ายังไม่เยอะค่ะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับต้นๆอยู่ แล้วก็เหรียญ เหรียญหมุนเวียนนะคะพศแรกที่ พอเหรียญหมุนเวียนพศแรก ก็คือสาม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 นี่เป็นเหรียญอยู่ในดวงใจเนาะเป็นเหรียญอยู่ในความฝันแหละ ความจริงนี่เราแตะต้องเออไม่จับต้องไม่ได้อันนี้สี่สาม สองห้าสี่สามค่ะความจริงนี่ไม่ไม่สามารถ จับต้องได้นะคะสองห้าสามสามที่สัมผัสได้จับต้องได้ก็สองห้าสี่สองห้าสามหนึ่ง ค่ะสองห้าสามหนึ่งไม่ได้รับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทแต่ไม่เคยได้ซื้อหรอกห้าร้อยนะที่ตั้งราคาไว้อะเผื่อว่ามีเหรียญชำรุดหรือเหรียญอะไรมางี้ใช่ไหมคะเราก็จะได้รับได้ที่ห้าร้อยบาท ไม่เคยจริงๆค่ะตั้งแต่ที่รับมานี่เป็นหลายสิบเหรียญไม่เคยรับห้าร้อยเลยสักเหรียญนึงอย่างขั้นต่ำสุดก็น่าจะเป็นเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะสองห้า สองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตเพียงหกหมื่นสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้สวยๆก็ได้หนึ่งพันหรืออาจจะเกินค่ะแต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้ ก็นั่นแหละที่ป้านาเอ่อ ลงไว้ว่ารับเริ่มต้นที่ ห้าร้อยบาทนะคะแต่ก็อย่างที่บอกอะ่ะไม่เคยได้รับห้าร้อยจากทิ้ง รับเกินตลอดแล้วบางทีคนเขามาขายให้ป้านาถนะเขามานะเหรียญบางอย่างเขาขายไม่ได้ใช่ไหมคะ ป้านาถก็ต้อง ช่วยค่าเดินทางเขา ค่ะเพราะเขาเขาไปดูเพจอื่นมาเพจที่ ที่รับราคาเป็นแสนเป็นอะไรเงี้ยเขาหวังว่าที่เหรียญที่เขาเอามาน่ะเหรียญเดียวสองเหรียญที่เขาถือมาเขาจะได้ราคาเป็นเป็นที่อย่างที่เขาเข้าใจค่ะคือการเข้าใจผิดอะค่ะ นะคะเข้ามาแล้ว ไม่มีเงินติดตัวมาหวังเอาน้ำบ่อหน้าหวังที่จะมาเอาเงินแสน ค่าเหรียญอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องเข้าใจนะคะทุกคนต้องต้องทำความเข้าใจให้ดีนะคะอย่าไปหลงเชื่อค่ะเขา จะให้เราโอนเงินใช่ไหมคะอย่าไปหลงเชื่อเขานะคะอย่าไปโอนนะคะ อย่าไปโอนเงินค่ะแต่มาให้เห็นให้รู้ว่าดีแล้วป้านาก็ ก็ยินดีบอกมาน่ะดีแล้วมาให้รู้ให้เห็นเนี่ยมาให้รู้ว่าเขาเขารับกันอะไรกันยังไงนะคะจะได้ไม่ต้องไปถูกหลอก ค่ะ หลายคนค่ะมาแล้วไม่ได้ขายลองมาหาป้านาถที่ร้านเออร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยนะคะ ตลาดไทยคลองถม จะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส สองวันเท่านั้นค่ะเขาเป็นตลาดนัด หรือถ้าท่านอยู่ไกลมาไม่ได้นะคะ ท่านก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เอ่อใต้ ใต้คลิป นะคะ ใต้คลิปจะมีเบอร์นำบัตรของทีมงานนะคะ มีนำบัตรของทีมงานมีเบอร์โทร มี มีเอ่อ คิว อาร์ code ไลน์ คิว อาร์ code ใช่ไหมมีเอ่อบาร์โค้ด คิว อาร์ code นั่นแหละ ไลน์นะคะ ก็สแกน คิว อาร์ code ไลน์ แล้วก็ ถ่ายรูป เหรียญส่งมาให้ดู ค่ะ รับไม่รับราคาเท่าไหร่เขาก็จะแจ้งเลย ตกลงขายให้ที่อยู่ส่งของของถึงโอนเงินทันที นะคะ ไม่มียืดเยื้อค่ะ ของถึงรับรองได้เงินแน่นอนของถึงโอนทันทีค่ะ เราจะไม่มีไม่มีว่ารอจนขายก่อนรอโน่นนี่นั่นไม่ไม่ใช่เลยนะคะ ของถึงปุ๊บเช็คปั๊บโอนทันทีค่ะ รับประกันได้การันตีได้เรื่องโอนเงินนะคะ คนที่เคยส่งมาให้ป้านาถหลายคน รู้ดีนะคะ ของถึงป้านาถนะคะ แต่ถ้าของถึงถ้าป้านาถไม่อยู่ ไม่ได้เช็คของก็ยังไม่โอนนะคะ อย่างป้านาถไปตลาดเงี้ย เย็นกลับมาดึกดื่นเที่ยงคืนป้านาถก็โอนนะคะตีหนึ่งตีสองป้านาถก็โอนค่ะ กลับมาถึงเห็นของป้านาถก็แกะเช็คเลยแล้วก็โอนเลยค่ะ ของถึงโอนเงินทันทีได้เงินแน่นอนค่ะ ขายให้ป้านาถราคาไม่เวอร์เป็นแสนเป็นล้านนะคะ ราคาไม่แพงแต่ได้เงินแน่นอน